เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะตอนนี้ผมได้ทำการซื้อหูฟังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ผมหวังว่านะคุณภาพของไมโครโฟนอะไรน่าจะดีขึ้นนะครับผมก็ เออเนาะหูฟังตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะของ Razer นะครับผมอ่าเป็น Razer Black Shark วี ทู เอ็กซ์ นะครับผมไม่พูดลงรายละเอียดอะไรมากเนาะเกี่ยวกับหูฟังเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้เราจะมารีวิวสล็อตนะครับผมส่งท้ายตู้เอ่อธาตุมืดนะครับผมก่อนที่มันจะจากลาแล้วก็ไปเข้าสู่ collabo ในเดือนหน้านะครับอ่ะโอเคนะผมเรามาดูกันที่สล็อตนะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุมืดนะ อ่าโอเคนะครับผมเรามาดูที่ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการ buff เอ่อเน้นพลังโจมตีซะส่วนใหญ่นะก็เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่นยำทักษะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบ วินาทีนะครับผม skill นี้ก็สามารถ buff ให้กับตัวการบินได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับผมหรือไม่ก็ buff ให้ตัวแบบเน้น critical แรงๆอย่างเช่นไก่ทองถ้าไก่ทองไม่ไม่ได้เน้น skill มากก็มันมันก็ยังพอตีคิบ้างนะครับผมอย่างนอนแสงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่า skill ที่สองนะครับผมก็เป็น skill signature ของเจ้าโคนี่สล็อตเลยนะฮะก็คือเป็นการเอ่อล้างโล่ศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติดชะงักนะครับผมระยะเวลา เลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับผมถ้าเป็นร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็อยู่ที่ เจ็ด วินาที ถ้าเป็นร่าง สองร้อยสี่สิบ เป็นหรือร่าง max นะครับผมหรือเป็นร่าง เก้า ดาวนะ เก้า ดาวก็คือเป็นทุกเลเวลเลยนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ ยันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ เป็น สิบสอง วินาทีเท่ากันหมดเลยนะครับผมถ้าเอาเกินกว่านี้มันจะก็มันก็จะโกงเกินไปนะผมว่าสำหรับระดับ เก้า ดาวมันจะโกงเกินไปนะครับผมแล้วก็ ดูกันที่ ความสามารถนะอันนี้ก็เป็นความสามารถค่อนข้างที่จะดีมากๆนะถ้าเป็นแบบว่าสายป่วนนะครับผมก็คือเป็น Last Attack นะ ก็เวลาตายก็จะสุ่ม skill นะครับผมถ้ามันเป็น skill ที่สองมันก็จะโคตร work เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เรามาดูกันที่ skill ที่สองนะครับผมไอ้เหี้ยความสามารถที่สองนะพูดผิดนะครับผม เริ่มเบลอๆแล้วตอนนี้คือต้องการที่จะไปหลับนอนมากนะฮะก็เป็นการตัดแร่นะเป็น combo ที่ อาจจะไม่ได้ฮิตเท่าตัดเกิดสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังใช้ดีมากๆอยู่นะสำหรับ combo นี้นะครับผมแล้วก็ความสามารถเก้าดาวนะรู้สึกว่าความสามารถเก้าดาวของสล็อตแล้วก็บามายากลก็ไม่ค่อยจะมีจุดเด่นอะไรมากเท่าไหร่หรอกนะฮะ อ่าแนะนำนะเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผมว่าอันไหนดีที่สุดแล้วก็รองลงมาอันไหนที่แย่ที่สุดนะอย่างแรกนะครับผม อันนี้ดีที่สุดนะร่างโคลนคือ the best of the best แล้วนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ ฟื้นฟูแร่ธาตุอันนี้ก็สล็อตไอ้สล็อตอ่ะมันแร่มันค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะอยู่ระดับกลางๆเข้าไปทางเกือบจะสูงนะครับผม อ่าแล้วก็รองลงมาผมให้ไม่ถูกเลยว่ะสองอันนี้มันผมให้มันพอๆกันละกันนะ อ่าผมให้นี่รองลงมาแล้วกันนะขีปนาวุธนะครับผมไอ้ลงต่อต้านลงเสน่ห์เนี่ย มูลเยลลี่กับฮิมาวริยังไงก็ล้วงไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะอันนี้ผมให้ the worst คือแย่ที่สุดในบรรดาสี่ชิ้นนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะผมเรามาดูกันที่ระยะยืนนะฮะ และยืนตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบถือว่าไกลมากสำหรับสายไหวพริบนะครับผมแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะผมใส่เกียร์นี้เข้าไปก็เพิ่มระยะโจมตีเข้าไปอีก สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างลึกมากเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม แล้วก็ skill หนึ่งนะครับผม cooldown อยู่ที่สิบสองวิ skill สอง cooldown อยู่ที่เก้าวินะครับผม แล้วก็ ค่าแร่ธาตุนะฮะอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบนะครับผมสำหรับร่าง hyper นะครับผมอ่าในส่วนของร่างเก้าดาวอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันท่านผู้ชมก็ลองไปดูเองนะครับผมก็ ผมก็ไม่ลง detail อะไรเยอะมากนะเดี๋ยวเราไปตะลุยด่านกันเลยละกันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมด่านที่ผมจะ test นะครับผมก็จะเป็นด่านสี่ร้อยเท่าไหร่วะลืมแล้ว <laughs> นะครับผมอ่าด่านนี้แล้วสี่ร้อยแปดป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับผม อ่าโอเคนะเรามาดูนะครับผมคือระยะยินผมใส่ให้มันไกลมากเลยนะก็คือเราจะได้แบบว่าแบบคือถ้ายิ่งยืนไกลสล็อตมันจะ stun ลึกมากท่านผู้ชมดูดิมันจะไป summon แบบลึกมากอะท่านผู้ชม ค่อนข้างปวดนะผมว่าดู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 เอานะแต่สล็อตถ้าเทียบกับเมื่อตอนเข้าใหม่ๆผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันลิบลับนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยส่วนมากนะในเรื่อง summon เนี่ยมันโดน nerf กันเกือบหมดแล้วนะทั้งทั้งรวมทั้งอนุบิสด้วยก็ nerf กันหนักพอสมควรนะแต่อนุบิสก็เรื่องความทนทานของมันก็ยังสุดยอดเหนือ Ranger แสงมืดเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าถ้าเป็น Ranger สายพลังธาตุแสงที่อึดที่สุดผมก็ให้บามายากลเนาะอนุบิสก็เป็นรองลงมานะครับผม ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่มันค่อนข้างปวดนะถ้าให้มันยิ่งยืนไกลผมว่ายิ่งดีเลยสล็อตนะเพราะว่ามันจะได้ อ่าเอาตำแหน่ง skill ไว้หลบนะครับผมสำหรับบาวล็อกนะอ่าดูเอาละกันนะจากหน้าป้อมศัตรูแล้วก็ระยะยืนของโคนี่สล็อตผมใส่คาถาเพิ่มค่อนข้างไกลมากเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม คือถ้าบอกเลยว่าถ้ามันเราสมมุติแล้วเราสร้างกองทัพได้เนี่ยมันก็จะสุดยอดไปเลยนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่ด่านอีกด่านหนึ่งเพื่อปิดท้ายก็คือด่านสี่สิบสี่นะ อ่าถ้าเป็น Ranger ที่เป็นสายแบบยังไงอะป่วนๆที่ไม่ใช่สาย damage ล้วนผมก็จะไม่ เอาไป test ด่านสามร้อยเก้าสิบหกนะครับผมใครออกดิสวะฮัลโหลมาคุยกูก่อนเด้มีแต่คนบิดว่ะ อ่ะโอเคนะผมคนดู อ่า skill สล็อตนะเป็นการข้ามหลังด้วยนะท่านผู้ชมนะดูจากแผงหน้านะครับผมเพราะว่าแผงหน้าของศัตรูเนี่ย ไม่มีการชะงักแบบเล็กน้อยให้เราเห็นเลยนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นด้านหลังนะท่านผู้ชมนะ อ่าเรามาดูกันที่ตัวของตู้นะครับผมตัวของตู้มันก็ ไม่ค่อยจะอืดแล้วนะท่านผู้ชมถ้าเทียบกับมาช่วงแรกก็ดู ค่อนข้างเปราะบางโดยทีเดียวนะครับผมก็ส่วนมากจะเป็นการเน้น stun มากกว่านะครับผมก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเรื่องความอึดของ summon มากนะเพราะว่าความอึดของ summon เนี่ยยังไงก็สู้พวก Ranger ที่ยืนแถวหน้าก็ไม่ได้เนาะเอาเป็นตัวเสริมเฉยๆนะครับผมเอาไว้ขัดขวางนะแล้วก็ summon เนี่ยสามารถต้านพายุได้นะครับผมพายุน้ำแข็งนะ นี่แหละครับผมข้อดีของสล็อตนะก็มีประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยว เราไปตะลุย พี พี กันต่อเลยละกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมผมจะเป็นผมจะทำการคัดในส่วนของ Ranger นะครับผมทีม Ranger ที่ อยู่ในเพื่อนผมเท่านั้นนะผมจะเอาไม่ลง พี วี พี ละกันนะเพราะว่าสล็อตลง พี วี พี ผมมองว่ารู้สึกว่า <laughs> ยังไงอะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะถ้าเป็นเกมบุกนะครับผมผมว่ากลัวจะทำให้ทีมเสียนะเดี๋ยวเราไปลงกันที่ ทีมของเพื่อนๆเลยละกันนะเดี๋ยวผมเปิดประเดิมด้วย ไอ ดี หลักหลักใหม่ไม่เอาดีกว่า ไอ ดี หลักใหม่มัน มันง่ายเกินไปนะเดี๋ยวเราไปกันที่ ไอ ดี สองเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมมากันที่ ไอ ดี สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเราไปไฟกันเลยนะผมจะใช้ทีมหนึ่งนะครับผมก็ผมได้ทำการคัดอานูบิสนาฬิกาปู่แล้วก็บาวล็อกสล็อตแล้วก็เอลซ่านะอานูบิกับนาฬิกาปู่ก็เป็นสายแทงเอานะครับผมส่วนสล็อตก็นั่นแหละครับผมตัวตัวเอกในคลิปนี้นะครับผมก็โชว์ stun แล้วก็ตัวของ summon นะครับผมดาวล็อกก็เป็นทำการทำ damage นะเอลซ่าก็เป็นการรี skill แล้วก็บวก damage ไปด้วยนะครับผม อ่าคือมันจำเป็นที่ต้องมี damage สองตัวนะเพื่อจะล้างปางศัตรูได้นะครับผมไม่งั้นเราแย่เลยนะ ไปโอเคนะครับผม ไปดูกันเลยนะเราจะมาดูสล็อตกันนะว่าสล็อตเราจะยืนอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่เรามาดูฝั่งตรงข้ามนะว่าจะมีอาการ stun เกิดขึ้นมาหรือเปล่านะตอนนี้ยังไม่มีนะครับผม โอ้โหทำไมมีแต่มีแต่อนูบิสอะตัวอื่นไม่ค่อยโชว์ฟอร์มเลยนะท่านผู้ชม อ้าวสล็อตกู ไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยตอนนี้ ไม่ได้จะออกสักแอะเลยนะผมไหนในตู้มัน summon นะแต่ทำไมผมไม่เห็นแบบตัวอื่นมาโดน stun เลยอะ อ่ะโอเคนะผมเข้าใจแหละ ไอ ดี สองมันเปราะบางไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาคัด อีกสักเอ่อสัก สามสี่ ทีมดูนะครับผมว่าเราจะไหวหรือเปล่านะฮะ เราไปดูกันนะผมว่าเราจะทีมไหนดีนะฮะผมจะเอาล็อกอีล่าสุดแล้วกันนะ นี่มาเลย เอ่อ ยู หกสิบเก้าแล้วกันนะผมลองดูทีมของคุณโจสุวัฒน์แล้วกันนะ อืมโอเคเราพอตีได้อยู่นะทีมนี้นะผมน่าจะน่าจะไหวนะครับผมน่าจะไหวนะคุณโจสุวัฒน์นะครับผมไปจัดไปเลยนะผมผมว่าน่าจะไหวแหละนะฮะผมอานูบีสกับนาฬิกาปู่กับบาวล็อกเราตัวตัวแบกอยู่แล้วนะ ยิ่งเรามีเอลซงเอลซ่าอะไรมาเพิ่มอีกผมบอกเลยว่าไหวชิวนะผมสำหรับ ทีมนี้นะฮะ โอเคนะผมนี่ เอาแล้วนะผมเนี่ยเห็นไหมรีไวเริ่มมีอาการ stun ขึ้นมาแล้วอู้ทีมเขาเล่นตัดเกิดโหดมากเลยท่านผู้ชม อู้ทีมเขาตัดเกิดโหดมากเลยผมผมพัดก่อน ชิบหายแล้วผมต้องทำจังหวะทีมแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ โอเค นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมบาวล็อกเริ่มมีการ stun เห็นไหมท่านผู้ชมตัวอื่นๆ legend อื่นเริ่มมีการ stun เกิดขึ้นแล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมเห็นนี่นี่นี่เห็นไหมติดชะงักกันเต็มเลยมันไม่ใช่นาฬิกาปู่นะนี่คือสล็อตนะครับผม นี่เห็นไหมชะงักเต็มเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะชะงักลึกด้วยเพราะเราใส่เอลซ่าเข้าไปนะ ไม่ใช่แค่เอลซ่าอย่างเดียวก็คือเรื่องเกียร์ด้วยนะครับผมดูท่านผู้ชมเอาเชี่ยมาติดเอเลนนี่หว่าสัตว์ว่าแล้วทำไม summon ไม่ติดอ๋อมา summon ข้ามหลังมาตรงนี้นะท่านผู้ชม summon ของสล็อตนี่ summon ค่อนข้างลึกเลยนะ คือโดนพวกบาวล็อกอย่างเงี้ยเรียบร้อยยืนเอ๋อหมดนะแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะโดนบาวล็อกทุ่มตายหาไม่เหลือซากแล้วนะ อ่ะโอเคนะผมท่านผู้ชมอาการกระตุกเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะผมเพราะว่า Ranger ฝั่งเรานี่ดูบาล็อก ดูบาล็อกเอาแล้วกันนะ โอ้โหผมยังหาวิธี fix ของเกมนี้ไม่ได้เลยว่ามันจะทำไงให้มันลื่นวะเนี่ยนะท่านผู้ชมขนาดผมใส่ ซี พี ยู ไปสี่ core แรมไปสี่กิก ยังกระตุกไม่แปลกหรอก summon กี่ตัวนะครับผม Ranger อีกกี่ตัวนะดีทง detail ภาพมันค่อนข้างเยอะนะครับผมท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจกันแหละนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปอุ้ยทีมอะไรอ่ะ อ๋อ ตกใจหมดชื่อคุ้นๆ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราหาอีกสักทีมนะฮะนี่หาแบบว่าแบบเวลมาเยอะมากนี่สัก ยู ห้าสิบเก้านะคุณไนซ์นะครับผมผมจะหาออร่าสุดแล้วกันนะ โอเคอุ้ยไหวไหวได้ได้เอ้ยเอาได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่ นะครับผม ไอ ดี ของคุณไนซ์นะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับผม ผมว่านะปัจจุบันนะสล็อตยังถือว่าเป็น Ranger ที่ใช้ค่อนข้างดีมากเลยนะท่านผู้ชม คือเอาจริงนะถ้าสมมุติเป็นผมนะ ขั้นเออขั้นต่ำนะครับผมที่แบบเอ้ไม่ใช่ดิลีกที่แบบว่าสล็อตไม่ควรไปอยู่นะครับผม อันนี้บอกตรงๆเลยนะที่ผมดูมาก็คือลีกประมาณม้าสองก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะเพราะว่าสล็อตเนี่ยตัวมันก็รู้อยู่นะครับผมว่ามันเป็น Ranger ธาตุมืดมืดไม่พอ สายไหวพริบค่อนข้างเปราะบางมากนะฮะ ก็ถ้าเราไม่ได้เน้นอะไรนะครับผมไม่ได้เน้นอะไรมากกับสล็อตนะก็คือปล่อยให้มันละติด last attack แล้วก็ใส่กีเดนด้วยนอนให้มันนะก็ความแม่นยำ skill มันค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับผมโอเคเห็นไหมชะงักกันหมดแถบเลยครับท่านผู้ชม ดูเอาละกันนะพวกเอมิโลเอมิเลียที่ว่าเก่งเจ๋งเรื่องหลบ skill อะไรมากนะครับผมถึงจะเป็นทีมตั้งรับไปก็ช่างมันเถอะนะก็ยืนเอ๋อหมดอะท่านผู้ชมคิดดูนะครับผม โอ้โหอะไรจะเถื่อนปานนี้นะครับผม เรียบร้อยนะฮะไอเดียของคุณไนซ์นะครับผมเดี๋ยว ต่อไปนะผมเหลืออีกสองขนนกสุดท้ายเดี๋ยวผมจะทำการลงใหญ่เลยแล้วกันนะ พี วี พี ใหญ่นะครับผมเพื่อให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผม จะทำการจัดทีมเลยแล้วกันนะเพื่อไปลงสู่สนามจริงนะครับผมเราคงไม่มาลงสนามนี้แล้วนะ เราจะไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับผม in the real real life ไอ้นั่นมันชีวิตจริงเปล่า นี่นะครับผม เราเอามาลงแทนในส่วนของ ผมจะเอาลงแทนอะไรดีวะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะเออแสงไอแสงหาเลยธาตุมืดไหวพริบ โอเคผมเอาลงแทนรีไวแล้วกันเนาะรู้สึกว่ารีไวช่วงนี้ถ้าผู้ชมคิดแบบผมไหมรีไวข้ามหลัง ไม่ค่อยแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนอะข้ามหลังไม่ค่อยไกลแล้วท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมเออถ้าใครคิดเหมือนผมก็ คอมเมนต์ได้เลยนะรีไวข้ามหลังไม่ค่อยไกลแล้วท่านผู้ชมเห็นผลไม่ค่อยชัดเจนนะผมก็เริ่มไม่ค่อยอยากใช้มันแล้วท่านผู้ชมอ้าวเชียร์แล้วไง ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เอาไงเดียวคนดู ชิบหายละ อ้าว ไอ้เหี้ยงานหยาบแล้วกู ไอ้ ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วผิดเทปไอ้สัตว์เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูมาแจกแต้มเฉยเลย โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม อดดูฟอร์มไอ้สัตว์ กดผิดไหมอ่ะเหี้ย รีบไปหน่อยบางครั้งผมก็ลืมเนาะไอ้เรื่องจัดทีมเนี่ยผมลืมบางครั้งไม่ไปแจกแต้มให้เขาฟรีอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเซ็งนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าสรุปเลยละกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมเรามากันที่หน้าสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับตู้สล็อตนะครับผมความเก่งกาจนะฮะก็อยู่ในระดับที่เก่งพอสมควรนะแต่ยังไม่ได้เก่งแบบ top ตำนานใช้กันอย่างนี้นะครับผมก็มันเป็น Ranger ที่สามารถป่วน teamfight ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมสามารถ summon เพื่อเป็นตัวชนป่วนในแผงหลังในฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมแล้วก็มี skill และ attack นะครับผมอ่าถึงจะตายไปแล้วก็ยังสุ่มใช้ skill หนึ่งในสองนะครับผมใน skill ที่มันมีอยู่ได้นะฮะแถม combo ตัดแร่เพิ่มอีกนะครับผมถือว่ามันเป็น Ranger ที่ค่อนข้าง ครบเครื่องในระดับหนึ่งและป่วนมากๆอีกตัวหนึ่งในเกมไม่แพ้เจมืดเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะถ้าสมมุติเอาโดยรวมนะครับผมอันนี้จากประสบการณ์ในการใช้ร่างนี้นะครับผมและก็นี่ ก็คือเป็นแสงมืดนะครับผมเป็นธาตุแสงมืดที่ผมปั้นตัวแรกของเกมนะครับผมใน ไอ ดี นี้นะ นะครับผมก็คือผมเป็นเป็นธาตุมืดที่ผมภูมิใจมากผมปั้นตัวแรกนะเออผมติดทีมมานานพอสมควรนะจนมาถึง meta ที่แบบว่าแบบ meta ที่แบบว่าเอ่อโดนแน่นอนมาช่วงแรกๆเงี้ยผมก็เริ่มถอดออกแล้วนะสล็อตนะครับผมเพราะว่าผม รู้สึกว่าหาประโยชน์จากมันไม่ค่อยได้แล้วเนาะถ้าสมมติเราไม่มีเกียร์โดนแน่นอนอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าโดยรวมนะครับผมสล็อตนะผมจะให้อยู่ล่างนี้พอนะครับผมล่างนี้ผมให้ประมาณ เอ่อสัก แปดจุดห้า คะแนนได้นะ หักในเรื่องนะครับผม หักในเรื่องนะถ้าสมมุติท่านผู้ชมดูแร่เอาละกัน <laughs> ไอ้แร่เนี่ยผมหักแล้วหนึ่งเพราะว่าแร่มันใช้สูงนะเดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆเลยนะครับผมว่าสำหรับร่างเก้าดาวของสล็อตเนี่ยมัน มันแร่มันหนักหนาแค่ไหนเรามาดูเอานะฮะท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะ พันแปดร้อยสิบ ก็เยอะนะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเทียบกับไว้เนี่ยก็ห่างกันสามร้อย สองร้อยบ้างนะครับผมก็เอาจริงก็อยู่ในระดับมาตรฐานค่อนไปทางสูงนะสำหรับแร่ของสล็อตในร่างเก้าดาวนะครับผมถ้าไปเทียบกับบาร์มายากลก็มันคนละชั้นกันเลยนะแม่งห่างกันมาหกร้อยนู่น นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็หักเรื่องในส่วนของ เอ่อแร่ธาตุนะครับผมแล้วก็ความเปราะบางอันนี้ผมขอไม่นับละกันนะไอ้นี่มันเป็นปกติของสายไหวพริบธาตุมืดอยู่แล้วนะครับผม แล้วคือมันเป็นธาตุมืดด้วยไงมันก็แพ้ธาตุแสงแบบบาล็อกเจสสิก้ามาปงมาเป่าอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยโอ้โหสกิด โดนสกิดแสงแป๊บเดียวโอ้โหแม่งตัวไหม้เลยท่านผู้ชมเป็นแวมไพร์ตัวไหม้เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ ฝากให้ด้วยนะครับผมคนดูนะฮะงั้นก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมฝันดีนะครับผมผมไปนอนละนะง่วงไว้เฮีย